ผลการปฏิบัติกิจกรรม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ พฤศจิกายน นายกสมาคม และคณะกรรมการไปร่วมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสมาพันธ์ ซี จี เอ Games ครั้งที่ สิบเอ็ด โดยนายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ ในฐานะนายกสมาพันธ์ เป็นประธาน ณ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิทยาเขตสุวรรณภูมิ ห้า พฤศจิกายน หม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ในฐานะประธานจัดงาน หนึ่งร้อย ปี เป็นประธานการประชุมเรื่อง การจัดงาน หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนเซนคาเบียนครั้งที่ สาม ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา ชั้น สาม สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน และในวันเดียวกัน นายกสมาคม เป็นประธานการประชุมเรื่อง การจัดงานครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีโรงเรียนเซนคาเบียนครั้งที่สอง ร่วมด้วยนายพนัส อัศรัตนกุล เลขาธิการในฐานะประธานจัดงานและคณะกรรมการ ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา ชั้น สาม สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน หก พฤศจิกายน นายกสมาคม นายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ ในฐานะนายกสมาพันธ์ นายพนัส อัศรัตนกุล เลขาธิการสมาพันธ์และสมาคม รวมทั้งคณะกรรมการ ไปร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพ คุณวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power ณ ศาลากวีนิรมิต วงเล็บกลางน้ำ วัดเทพศิรินทาวาสวรวิหาร ถนนกรุงเกษม เจ็ด พฤศจิกายน นายกสมาคม มอบหมายให้นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ เป็นตัวแทนสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน เข้าร่วมพิธีลงนามจัดตั้งศูนย์สอบ ไอเอลส์ ณ ศูนย์สอบเซนคาเบียน โดยมีภารดาคทาวุฒิ สิทธิโชคสกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนเซนคาเบียน เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยมิสเตอร์แอนดรูกลาส Country Director British Council Thailand สิบสี่ พฤศจิกายน นายกสมาคม มอบหมายให้มาสเตอร์สมหมายชัยสูตร ผู้จัดการสมาคม และนายคณิสรจงดีวัฒนาที่ปรึกษา ไปเยี่ยมให้กำลังใจภารดาจำหลัดแก้วอำคา ณ โรงพยาบาลพญาไทสาม ถนนเพชรเกษม สิบห้า พฤศจิกายน นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ เป็นประธานการประชุมความคืบหน้า การเตรียมงาน เอส จี Run สองพันสิบแปด ร่วมด้วยคณะกรรมการจัดงาน ณ ห้องประชุมกรรมการสมาคมชั้น สาม สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดร.สิริทัศน์ โรจนพฤกษ์ นายกสมาคม เป็นประธานการประชุมเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมพลเอกอัครเดช ศศิประภา สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนชั้น สาม สิบเก้า พฤศจิกายน นายกสมาคม นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ ไปร่วมงานวันภารดา Brother Day พร้อมร่วมพิธีมิสซา บูชาขอบพระคุณ และร่วมร้องเพลง Happy Birthday แด่ภารดาดร.มณฑลปทุมราช ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนคาเบียน โอกาสครบรอบวันเกิด ณ สนามมาร์ตินเดอตรู โรงเรียนเซนคาเบียน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นายกสมาคม และตัวแทนคณะกรรมการ ไปร่วมงานแถลงข่าว เอส จี Run for Our Teacher สองพันสิบแปด ณ ร้านอาหาร เอส สามสิบสาม ศูนย์การค้า เดอะไนน์เซ็นเตอร์ พระรามเก้า ในวันเดียวกัน นายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ นายสุขุมจันเจริญสุขเหรัญยิก และนายคณิสรจงดีวัฒนาที่ปรึกษา เดินทางไปพบพลตำรวจเอก จงเจต อาวเจนพงศ์ ประธานกรรมการสถานพยาบาลเจตนิน เรื่องงานฉลองครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีโรงเรียนเซนคาเบียน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นายกสมาคม มอบหมายให้นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ และนายเรืองศิลป์มงคลเกษม หัวหน้ากีฬายิงปืน เป็นผู้แทนไปร่วมงาน ลอยกระทงปลอดภัย สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสายน้ำและสิ่งแวดล้อม ณ สนามมาร์ตินเดอตรู โรงเรียนเซนคาเบียน โดยนายชาย นครชัย รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นายดุลดิลก ดุลลัมพะ นายกกิตติมศักดิ์ ในฐานะนายกสมาพันธ์ เป็นประธานการประชุมสัญจรสมาพันธ์ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมเดอมงฟอร์ต โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี โดยมีดอกเตอร์สิริทัศน์โรจนพฤกษ์ นายกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียน คุณพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการสมาคม ในฐานะเลขาธิการสมาพันธ์ และคณะกรรมการสมาพันธ์เข้าร่วมประชุมในโอกาสนี้ นายกสมาคมได้เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล เอ ซี ยู ครั้งที่ สาม ของโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี และเข้าร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาว เครื่องเขียนให้กับเยาวชนและชาวบ้านจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีด้วย ยี่สิบหก พฤศจิกายน นายกสมาคม มอบหมายให้นายทิติธรบุปผารมณีรองเลขาธิการ และนายเรืองศิลป์มงคลเกษม หัวหน้ากีฬายิงปืน เป็นตัวแทนจากสมาคม เข้าร่วมพิธีเปิดนิทรรศการศิลปะ Department of Design แสดงผลงานทางศิลปะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ณ บริเวณใต้หอประชุมเดอมงฟอร์ต โรงเรียนเซนคาเบียน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นายกสมาคม มอบหมายให้นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ นายทิติธรบุปผารมณีรองเลขาธิการ นายสรรพสรกรีกุล ประธานฝ่ายปฏิคม และคณะกรรมการ ไปร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดอุทิศให้ มาสเตอร์อาทรบัวสมบูรณ์ ณ ศาลาสันติสุข โบสถ์เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ ถนนสามเสน ซอย สิบสาม สามสิบ พฤศจิกายน นายพนัส อัศรัตนกุลเลขาธิการ นายทิติธรบุปผารมณีรองเลขาธิการ